สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Roblox ใน map สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นั่นก็คือ map อยู่เอาชีวิตรอดในลิฟต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ผมจะเลือกห้องว่าผมจะอยู่ในลิฟต์ไหน ในการเอาชีวิตรอดนี้ ผมจะรอดหรือจะตาย ผมจะเลือกห้องสิบคนละกัน จะได้มีคนเยอะๆอยู่ในห้องนี้ ตายไปด้วยกัน รออีกสาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ในห้องเรามีหกคน กำลังเข้าสู่ลิฟต์นรก ผีบ้าที่จะมาเอาชีวิตหกคนพวกเราไป กำลังจะเริ่มเกมลิฟต์ที่เอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาตอนนี้เราขอสำรวจห้อง เราเจอเพื่อนมากมายที่อยู่ในนี้ แล้วเราจะมาดูว่าเราจะสามารถทำอะไรได้มั่ง แล้วเวลาก็ค่อยๆนับไป เราไม่รู้ว่าลิฟต์นี้มันจะไปโผล่ที่ไหน แต่เราต้องสำรวจห้องไว้ก่อน เฮ้ย ทำไมอะไรเนี่ยร้านค้า เจอร้านค้าแต่เราไม่มีเหรียญ เฮ้ย แต่แต่ลิฟต์เปิดไปได้ไงเนี่ย เวลาสำรวจมีตั้งร้อยสามสิบนาที เราขอสำรวจนิดเดียว ตอนนี้อาหารเรามีแปดสิบเจ็ดเต็มหนึ่งร้อยและน้ำเหลือประมาณแปดสิบ แต่เราคงจะเอาชีวิตรอดได้อีกนาน อุ้ย เหมือนเราจะเจอเป็นที่พันแผลนะ กันตัวอะไรสักอย่าง แต่เราก็สำรวจกันไปเผื่อจะเจออะไรดีๆ เฮ้ย จะเจอถังดับเพลิงเหรอ เอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โดนอะไร โอ้ มันจะมีตัวนั่นไง โอ้โห มีหนูสองตัว เฮ้ย เฮ้ย มันจะกัดเราแล้ว ต้องรีบหนีละ เวลาสำรวจเหลือแค่เก้าสิบนาทีเอง เฮ้ย เวลาไปไวจัง เจ้าหนูอย่าตามมาสิ จะโดนกัดแล้ว ช่วยด้วยเพื่อนๆ <coughs> ช่วยด้วย ฉันไม่อยากตาย ต้องกลับไปในลิฟต์ให้ไวๆ ไม่งั้นฉันไม่รอดแน่ เจ้าหนูไปตามคนอื่นสิเจ้าหนู เพื่อนๆ ฉันขอกลับไปลิฟต์ก่อนนะ เจ้าหนูมันตามฉันไม่หยุดเลย ฮะ เหรอ โอเค ฉันไปด้วย ลิฟต์อยู่ไหนวะ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์จะทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้จะเป็นห้องที่ต้องใช้กุญแจ เดี๋ยวขอสำรวจอะไรต่อ เฮ้ย เจอฟันเฟือง แล้วก็ที่พันแผล เหลือแค่สี่สิบนาทีที่ต้องเข้าไป แล้วตอนนี้อาหารเราแทบจะลดเหลือไปเยอะมาก และน้ำเราเหลือแค่ห้าสิบเต็มร้อย แต่นี่เหลือแค่ยี่สิบนาทีต้องเข้าลิฟต์เร็วๆ เพื่อนๆเข้ามา เพื่อนๆเข้ามา เพื่อนๆเข้ามาเร็วๆ ลิฟต์จะปิดแล้วนะ ลิฟต์จะปิดแล้วนะ เพื่อนๆเข้ามา ฉันได้เทียน แล้วก็มีฟันเฟือง แล้วก็ที่พันแผล แล้วก็มีถังดับเพลิงเอาไปทำไมไม่รู้ แล้วลิฟต์อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยเพื่อน เพื่อนเข้ามา ขอปิดประตูลิฟต์แล้วกัน เราเข้ามาในลิฟต์แล้ว เราขออยู่สำรวจหน่อย เราได้ที่พันแผลและฟันเฟืองและเทียนและถังดับเพลิงมา ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไร เพราะผมก็เล่นแมปนี้เป็นครั้งแรก เฮ้ย ทำไมห้องเครื่องปรับอากาศชำรุด แก้ไขด้วยปัจแจ เราไม่ได้หามานี่นะ ทำไงดี เพื่อนเพื่อนคนไหนมีมั่ง ช่วยกันหน่อย เฮ้ย เพื่อนมีนี่วะ โอ้ ถ้าเพื่อนไม่มีเราแย่เลยเนี่ย เครื่องอากาศชำรุด ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งนาที ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลาวากำลังลุกขึ้น ปีนขึ้นในอีกยี่สิบเอ้ย ลาวา เฮ้ย ลาวาช่วยด้วย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ลาวา จะตายแล้ว ช่วยด้วย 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 จะตายแล้ว ขึ้นมาบนถังดับ ขึ้นมาบนถังน้ำมันด้วยว่า เฮ้ย เฮ้ย อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ กลับมาเป็นปกติสักที เมื่อกี้น่ากลัวมากๆ อยากรู้จังว่าต่อไปจะไปที่ห้องไหน ขอให้มีแต่ของดีๆด้วยเถิด ขอให้มีของดีๆนะเพื่อนๆ โอ้ย เราจะ อืม นี่คือเทียนของเราเหรอ ฉันอยากรู้ เฮ้ย อยู่ในที่เดียวหรือเอาชนะผี เฮ้ย มีผีออกมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีผีได้ไง มีผีได้ไง ช่วยด้วย ผีอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งเจอลาวาไป โอ้น่ากลัว ผี ผี ผีมาแล้ว อีกสิบวิมันถึงจะไป ต้องวิ่งหนี ต้องวิ่งขึ้นที่สูงแล้วเหรอ แต่ผีก็บินได้นะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ ผีตายหมดแล้ว ผีตายหมดแล้ว ฮะ ลิฟต์ต่อไปแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมเหมือนลิฟต์จะเปิดเลย โดนอะไรวะเนี่ย เป็นอะไร อ่า ตาย ถ้าชีวิตใหม่ต้องเสียแปดสิบ Robux สี่สิบบาทเลย โอ้โห อย่างแพง แต่เราจะกลับไปที่ห้องล็อบบี้ เพื่อจะเล่นเกมใหม่ และเราจะเลือกแค่ห้องเดียว เพื่อจะเอาชีวิตรอดคนเดียว อย่างเดียวได้ ตอนนี้เราไปเลือกห้องกันดีกว่าทุกคน โอเค เอาห้องหนึ่งคนดีกว่า ห้องหนึ่งคน ห้องหนึ่งคน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข้าสู่ลิฟต์ กำลังเข้าสู่ลิฟต์คนเดียวอย่างเดียวดาย กำลังเริ่มเกม เวลาเริ่มอยู่คนในลิฟต์คนเดียว เราจะเอาชีวิตรอดคนเดียวในลิฟต์หรือเปล่า ตอนนี้เหรียญเรามีสิบสี่เหรียญแล้ว ตอนนี้เพิ่งยังไม่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เราจะเอาชีวิตรอดแบบเดียวดายได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยากจะไปที่ชั้นไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้อาหารเราก็เหลือเก้าสิบ น้ำก็เท่ากัน โอ้โห จะไปชิ้นไหนเนี่ย เฮ้ย มาถึงชั้นหนึ่งสามศูนย์ เราอยู่คนเดียว เราจะหาของเจอได้หรือเปล่า มันนี่เปิดตู้ก่อนอย่างแรก ไม่มี ไม่มี เปิดอีกชั้นไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่เจออะไรเลยล่ะ ฉันก็ไม่มี ไม่มีเลยแค่อีกร้อยวิ เฮ้ย เจอแว่นตา จะหยิบ เอาเราไปปิดทำไมเรา เสียเวลาไปอีก เราค่อยๆหาไปดีฟ้า เออเหลือเก้าสิบเก้าวิ เราก็ใส่แว่นตาหาแต่ไม่ใส่ละ เปิดตู้ไม่เจออะไรเลย เปิดตู้ก็ไม่เจออะไรเลย ทำไงดีนะ ทำยังไงดีนะ เราก็ค่อยหาห้องนี้ไป เดี๋ยวเวลามันก็จะไปหมดเอง ตอนนี้อาหารเราเหลือแค่เจ็ดสิบแล้วน้ำเราก็แค่เจ็ดสิบเอง ตอนนี้เราไม่เจออาหาร เอ้ย แต่เจอน้ำ เฮ้ย ได้น้ำมาแก้วหนึ่ง ก็ยังดี เออ แล้วก็ค่อยๆหาไป เผื่อเจอของดี เราค่อยๆหาไป ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรให้ดูเลย โอ้โห ตู้นี้ เอ้ย หนูนี่หว่า เฮ้ย หนู หนู เฮ้ย หนูมันจะมากัดเอ้ย เฮ้ย ครั้งที่แล้วเจอ นี่เจออีกแล้วอะ หนูเหลือแค่สี่สิบวิเองต้องรีบเข้าลิฟต์แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดี หนู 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 หนูมา หนูมาแล้ว หนูมาแล้ว โอ้โห แล้วก็อาหารไม่มีจะมาฆ่าอีก เลือดแค่นิดเดียว เอ้ย ดีเจออยู่ในลิฟต์แล้วเว้ย เหลือตั้งสามสิบวิ อยู่ในลิฟต์แล้วนะ อยู่ในลิฟต์แล้วเด้อ อีกยี่สิบวิจะหมดเวลาเพื่อออกไปสำรวจ เราจะรอในนี้แหละ เราจะไม่ทำอะไร อีกสักสิบนาที เราจะชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในนี้ให้ได้ โอ้โห แบบนี้มันโคตรง่าย เราได้เทียนแล้วก็แว่นตา แล้วก็เป็นน้ำ โอ้โห เอาแว่นตาวางไว้ดีกว่า แล้วก็เป็นเทียน เฮ้ย นักกินเวลามาแล้ว ปิดประตูลิฟต์เพื่อ อ๋อ ปิดแล้ว เราก็ขอสำรวจในห้องหน่อย ตอนนี้เวลายังผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเลย แต่เรายังไม่สามารถทำอะไรได้ เฮ้ย เอาชีวิตรอดจากการโจมตีของแมงมุม สามสิบวิ โอ้โห เพิ่งเจอหนูมานี่แมงมุมอีกแล้ว โอ้ย แมงมุม น่ากลัวจัด แต่ผมอยู่ข้างบนไง แมงมุมมันขึ้นมาเด้ ขึ้นมาเด้ ขึ้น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 มาเด้ ขึ้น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 มาเด้ แมงมุมจ้า แมงมุมตัวลาย แมงมุมตัวลาย มันอยู่บนไหน เดี๋ยวจะหาให้ดู แมงมุมไม่กล้า ปีเตอร์ไม่มา แต่นั่นมันแมงสาบนะเว้ย แดดแดดแดดสไปเดอร์แมน ไปแล้วนะครับ ชั่วโมงแรกผ่านไปด้วยดี เราอะอาหารเหลือแค่สี่สิบ โอ้ย เราไม่ได้มีอาหารเว้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง ทำยังไงดี ต้องขายด้วยประแจ เราไม่มีประแจ เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดี ทำไงดี เครื่องปรับอากาศชำรุด ทำไงดี ทำไงดี เราไม่มีเพื่อน ต้องจ่าย สิบห้า Robux เพื่อจะได้มันมา อุ้ย ประตูเปิด ประตูเปิดได้ไหม เออ ทำไงดี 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 เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในลิฟต์นี้ เธอฉันจะตายแล้ว ร้านค้าก็ไม่มีขาย โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย ทำไงดี เพิ่งผ่านมาได้แค่สองชั่วโมง ผมจะตายด้วย เครื่องปรับอากาศชำรุดด้วยเหรอ ไม่เอา ผมไม่มีกุญแจ ไม่มีประแจ ไม่ใช่กุญแจ ทำยังไงดีอะ ประตูลิฟต์เปิดได้ไหม ประตูลิฟต์เปิดนะ ขอร้อง ขอร้อง เลือดผมจะใกล้ถึงครึ่งหลอดแล้ว ประตูลิฟต์เปิดได้ไหม ประตูลิฟต์ ขอร้องนะประตูลิฟต์ คุณเปิดผมได้หรือเปล่า โอ้ย ประตูลิฟต์ไม่เปิดละ ประตูลิฟต์ เปิดหน่อย โอ้โห จะเข้าชั่วโมงที่สามแล้ว เราจะมาตายด้วยเครื่องปรับอากาศชำรุดไม่ได้ เฮ้ย ทำไงดี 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 เลือดเราถึงครึ่งหลอดแล้ว ทำไงดี โอ้นี่ไงคุณประแจ ประแจ ประแจอยู่ไหน ประแจ ผมไม่มีประแจ ผมจะตายเพราะผมไม่มีประแจเหรอ ตอนนี้ชั่วโมงเลยประตูรีบเปิดแล้ว โอ้โหยเปิดเร็วหน่อย สำรวจหนึ่งร้อยวิ โอ้ย อยู่ที่ห้องหนึ่งร้อยพอดีเลย อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นวะ ต้องใช้กุญแจเปิด ฮะ ผมจะรู้ได้ไงว่าคนไหนคือกุญแจอยู่ตรงไหน ผมหาได้ไม่เคยเจอเลย ช่วยผมด้วยได้ไหม จงหาประแจผมห้องอะไรวะเนี่ย เข้าได้หรือเปล่า อุ้ย เข้าไม่ได้ทำหลอกอีก เออ นี่ไง กุญแจไปไขห้อง เฮ้ย ได้กุญแจสองอัน เย้ ได้ไปไขห้องแล้ว เออ เราขอหาต่อนะ เหลือแค่หกสิบวิเอง เฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ย เออ ห้องนี้ละกัน ไม่เอา เออ จะเอาห้องไหนดีเนาะ เอานี่ไง ห้องนี้อาจจะมีของดีหรือเปล่า แต่ไม่รู้ เราขอเปิด ดู อุ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ย นาย จะตายแล้ว โดนอะไรกัดอีกก็ไม่รู้เว้ย โดนตัวอะไรกัดก็อีกไม่รู้ จะตายแล้ว เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ จะเข้าลิฟต์ไม่ได้ เราวัดไปเลยเผื่อคุณ เผื่อเจอประแจ หรือต้องใช้ Robux ซื้อก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย มีถังน้ำมัน ถังน้ำมัน เราถังน้ำมันมา เอาไปช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยถังน้ำมัน เออ จะตายแล้ว หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย กดปุ่มลิฟต์ เพื่อปิดเรียบร้อย แต่เราเอาน้ำมันมาเติมได้หรือเปล่า เราไม่มีประแจแต่เอาน้ำมันมาได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เราจะตาย เราไม่มีอาหารด้วย น้ำเราเหลือศูนย์แล้ว น้ำเราจะเหลือศูนย์แล้ว น้ำเราจะเหลือศูนย์ น้ำเราขาดน้ำแล้ว เราไม่มีอะไรแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย อาหารเราจะตายแล้วนะ เออ ผมรอดมาได้แค่สามชั่วโมง ก็จบไปแล้วนะครับ เออ ผมไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้ ขอบคุณที่ดูผมจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ